คุณเยจ่าตะบูนสวัสดีค่ะคุณต้นตาเตืองคุณอินก็บอกว่าสวัสดีครับทักทายกับเยจ่าตะบุนของเรานะคะแห่งลำน้ํามูลหักบ่อจริงทอดทิง้งลืมง่าตาไทยแลนด์ดาวแม่เองแ <laughs> ม่ล้นเองนะคะเนาะ ก็เป็นอีกคนหนึ่งคุณลลเลิศไปได้แล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยที่แวะมาบ้านป้าไก่นะคะยินดีต้อนรับมากๆเลยคุณยายคุณยายดาวสเปหระกับยายดาวบอกว่าท้องคูณเชื้อมีแรงกอดค่ะพี่แมวนะคะและคุณสุพิษบอกว่าอีกคนหนึ่งที่รอการอนุมัติเป็นกําลังใจให้มากๆเลยนะคะยังไงเราก็รักกันเหมือนเดิมนะคะรักกันไว้คุณคูวีบอกฟาร์มหน้าบ้านสวัสดีค่ะนะคนณลเลิศก็บอกว่าสวัสดีครับยายจ๋าผู้ไม่เคยยอมแพ กุญ <laughs> ยจมันคืนนี้ก็ต้องพูดเสียงค่อยๆนะเพราะจาวงทีพูดเสียง <laughs> น้องจันพิษของเราก็ผ่านแล้วนะคะเป็นคนเก่งมากเลยน้องจันพิษเองนะคะก็เป็นจีเตอร์ด้วยแล้วก็ทําทําหน้าทําโมดนะคะมวนมวนบอกว่าสวัสดีคะ่ะสวัสดีนะคะน้องมนโหมดน,น้องบีก็บอกว่าน้องบีวิไลพรก็บอกว่าสวัสดีครับมนมอมครอบครองมานานแรมปี ผู่เบาอุบนคนสตูดิโอของเรานะคะชวิสามียสก,กับขอ,อกอดยนางด้วยกอดกันได้นะคะทุกคนนะอนุญาตให้กอดน,นะคะคุณสมคิดเสกมานีเก็บตั้งแต่ข้างบนลงเบาวเอลกี่อูดอกจานดอกจานบานแล้วที่ท้องนาสิ้นเดือนลอยลองเรือสุกเรือสัญญาหากมัน บ่นึกว่าจะแปรพันธ์สิ้นแล้วสวรรค์ข้ามพรมสวัสด์ของเรานะคะตอนนี้ก็ครบถ้วนกระบวนความแล้วนะคะก็ขอบคุณมากๆดีใจมากๆเลยที่เพื่อนๆก็ยังมาให้กําลังใจคุณขวัญน,นะคะคุณขวัญบอกสวัสดีจ้าหญิงน้าจิตจิตตานะคะก็มาแล้วมาแล้วก็วจะปักไก่น้องจิตจิตจ,จิตเองจ้าของขอบคุณมาาได้แกงอะไรเนาะไปวัดนะคะแ <laughs> ม่ใหญ่เพลนรับชมอยู่จังหวัดอะไรคะแม่ใหญ่เพลนนะคะ ขอบคุณมากมากเลยคุณเยจ่าบอกสวัสดีค่ะว่าสวัสดีค่ะเมจจันแม่จนัจนบอกว่าสวัสดีคุณสวัยรถตู้ซิง่งคุณสวยบอกว่าไก่ไปรับนักเรียนก่อนได้ได้คุณสวยเดินทางปลอดภัยนะคะคุณบวกเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เปิดบ้านมาสามวันเนาะจ,จ,จันพุทธสุขเนาะก็คิดถึงทุกๆคนนะคะอาเลื่อนไปแล้วนะคะคุณเยจ่าก็ทั้งยังฟังใจอยู่ร้านข้าวขโหมูข้างทางใครนั่งมองตา เข้ากรุงทุกสวสกสุขสันต์วันเกิดเนาะนะคะคุณบีก็บอกว่าทักทายจ้าตอบกลับกับคุณเยจ่าตะบูลนะคะคุณสยามบอกป่าไก่สวัสดีค่นน้องบีคนสวยสวัสดีดีต้อนรับนะคะคุณบีนะคะคุณอินก็บอกว่าสมคิดสุธาพจธ์สวัสดีครับน้องมนิ่งคึกคักคึกคักนะคะรวยรวยปังๆค่ะทุกคนสวัสดีมีความสุขค่ะบ๊ายบาย คุณเคดาบอกยังฟังสยามบอกสวัสดีครับตอบกลับกับคุณครูวิของเรานะคะแล้วก็คุณบีก็บอกว่าสวัสดีจ้าตอบกลับกับคุณสุดที่รักนะคะแล้วก็คุณเสุด้ยกันนะคะทุกคนนะยังไงเราก็ยังต้องการลูกเรือตอนนี้ป้าไก่ก็ขนาดเต็มห้าพันมาตั้งนานแล้วย่าบอกว่า ปั้นฟันแย่งโทรศัพท์สาวเกิ้งสวัสดีค่ะคุณทัศนีสาวเกิ้งก็ทักทายกับคุณขวัญของเรานะคะตามดับบานบักสวัสดีคุณบีนะคะคุณเยจ่าตะบนสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีสวัสดีคุณเยจา่าหลังจากที่ไม่ได้เปิดบ้านมาหนึ่งสัปดาห์นะคะทุกคนนะวันนี้ก็มาแล้วนะคะ บ่แมนบบหักแต่หักบบได้พอนุ่มเมียเพลออโดนตีมือโดนอะไรอยู่ก็ไม่ต้องถ้ารู้ว่า ช่วงนี้มันมีอะไรแปลกๆบางทีเราเด้งไปอยู่บ้านคนอื่นจะเข้าบ้านนี้แต่เด้งไปอยู่บ้านอื่นหรือว่าคอมเมนต์มากๆก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ที่บ้านพี่สาวมาหาป้าไก่มาพักอยู่ด้วยหนึ่งอาทิตย์มาวันเสาร์แล้วก็กลับเมื่อวันเสาร์นี้เองเนาะแล้วก็ไม่สะดวกที่ป้าไก่จะเปิดบ้านเพราะต้องได้เจอเพื่อนได้ไปทักทายเพื่อนเนาะค่ะทุกคนเนาะคุณพรมสวัสดิ์คุณต้อมของเราส่งกําลังใจขอบคุณกําลังใจนะคุณต้อมว่าดีค่ะคุณอู <c oughs> อ๋เอนะคะไม่ได้เจอกันหลายไม่เจอกันนานคิดถึงจัง แงเลยความรักตัวเองกลับมาชีวิตมันมีคุณค่ากว่านี้ขอบคุณเ่าได้แกงอะไรเนาะไปวัดนะคะแม่ใหญ่เพ็นรับชมอยู่จังหวัดอะไรคะแม่ใหญ่เพนนะคะขอบคุณมากมากหรือคุณยายจ๋าบอกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณทองพูนนะคะและคุณสำเพาบอกสวัสดีค่ะทักทายตอบกลับกับ รจนาฟอรดนะคะแล้วก็คุณธัญญานบอกสวัสดีค่ะเบาแอดนะคะแล้วก็คุณสัพเพเหระกับยายอุนะคะแล้วก็คุณพรมสวัสดิก็บอกว่าดีค่ะคุณรจนาคุณพรมสวัสดยจ๋าสวัสดีค่ะนะคะแล้วคุณอูบอกว่าสวัสดีจ้าทักทายกับคุณไม่มีขีดกันใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทยน้องคุณสามเผาบอกสวัสดีคุณมัตุรสคุณชวิษฐจัดไปเบลแอดมานะคะ ใครจะขึ้นกล้องกับป้าไก่ก็มาได้นะคะทุกคนนะคะแล้วก็คุณเสบบอกสวัสดีครับทักทายคุณจันเปิดค่าการมองเห็นให้ช่องนะคะทุกคนใครผ่านไปไม่มองไม่ฟังแล้วแล้วก็มีเจอเดินเข้ามาเข้ามาคนในลิ้นชักที่ปิดตายเพราะรักเรา ให้อภัยใจเมาเมามาแบ่งเบาที่หวขงล้นเลิกแฟนเพจอีอีจะเม่จะไม่ล้นนะคะก็ตอนนี้ก็เนาะป้าแก่ก็น่าจะคืน เวลาแล้วนะคะหนึ่งชั่วโมงจะทำไปได้เอเอถึงเวลาชั่วโมงนี้แล้วอะไรก็ช่างเนาะทุกคนเนาะปนรักบอกว่าไอ้ที่ไอ้ตาถึงเห็นเด็กกระโปโ,ปโลคนหนึ่งมีค่าต่อปิดบอกสัพเพเหระกับเดาวสวัสดีค่ะคุณสัพเพเหระนะคะแล้วก็คุณธัญญานันท์บอกสำเพาก็จีฟ้าสวัสดีค่ะคุณสำเพานะคุณสำเพ,พาบอกว่าสวยนะคะแล้วก็ น้องดาวสตาไทยแลนด์ก็บอกว่าสวัสดีป้กไก่สวัสดีจ้าน้องดาววันสวยก็มาแล้วนะคะลงเวทีโตนห่านก็มาหาป้กไก่เลยนะ,ะแท้มันไม่ไกลไม่ห่างเลยแค่เพียงกลับมาสนใจตัวเองนะคะแล้วก็คุณปนรักป้าไก่ไปต่อได้ได้ได้นะคะ,ปะไปได้นะคะทุกคนจา๋าป้กไก่จะลงแล้วนะคะหนึ่งชั่วโมงห้านาทีแล้วนะคะก็ เออปราไก่ก็ฟังมาว่าเพชรจมูปพาไก่ก็ยังไม่ไม่เห็นนะคะเดี๋ยว <c oughs> ไม่รู้จะยังไงถึงจะได้เนาะพระอาจาร,รย์อนุรัตก็หัวเราะนะคะออตัวแฟนวัาจาักนะคะคุณฟาร์มาบาบระบบ้านบักสวัสดีค่ะคุณรจนาอะไรก็ได้ใบประจุก์สวัสดียายลาดวนคุณพิงค์ยายจ่าเอาทีเดียวเลยนะคะลําดวนถิ่นฐานบักเศร้าอุบลยืดใจหรืออายจึงได้ใจดํา รพระอาจารย์ก็บอกว่าว้าวได้มามาันเม้นแรกเย ê, ต้ตบมือให้มาเม้นแรกขอบขอบคุณนะคะพระอาจารย์นะคะก็หลังจากคุณสุพิธบอกสวัสดีค่ะคุณมัทุุรสนะคะคุณมัทุรสก็บอกว่าสัพเพเหระกับยายดาวทักทายทักทายยายดาวนะคะทักทายกันนะคุณทองพูนก็ไม่มองไม่ฟังแล้วแล้วก็มีเจอเดินเข้ามา คุณมากๆเลยนะคะแล้วก็คุณปนรักษ์ก็บอกว่าทักทายนะคะทักทายตอบกลับกับอีสานบ้านเรานะคะอีสานบ้านเรายังไม่มือกับป้าไก่เลยเด้อน,นะคะแล้วก็คุณสำเภาบอกยายจ๋าตะมูลสวัสดีคุณยายจ๋านะคุณยายจ๋าบอกน้องดาวสวัสดีจ๋านะคะแล้วก็สเปเฮระกับยายดาวก็บอกว่าทัานยาน,านันแล้วก็คุณยายลำดวนถิ่นฐานก็ไอว่าเจ้ายายหนุ่ยนะคะ ยยนางคนงามบอกสวัสดีคุณพี่มนนะคะคุณน้อยก็มาแล้วนะคะสวัสดีครับป้าไก่สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะพี่รจนาคุณทัศนีสายบุญสวัสดีใจายายนางคุณน้อยก็บอกว่าสวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะคุณทัศนีสายบุญสวัสดีกับใหม่ได้ข่ะน้องบีขับรถเดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณมากๆที่เวฟมาส่งกาลังใจให้ป้าไก่นะคะ เดินทางปลอดภัยจ้าขอบคุณนะคะสยามบอกสวัสดีครับตอบกลับกับคุณรูวิของเรานะคะแล้วก็คุณบีก็บอกว่าสวัสดีจ้าตอบกลับกับคุณสุดที่รักนะคะแล้วก็คุณใบอะไรมันเป็นสัญ,ญลักษณ์แห่งความโชคดีใช่ไหมใบเนี่ยเห็นคุณรจนาฟอร์ดบอกอยู่เหมือนกันว่าใบใบสีเขียวเนะี่ยเขาเรียกว่าดอกอะไรปังนั้นใครเก็บชีวิตที่เหลือ ทำให้ดีเจได้มาส่งกําลังใจให้ปกาไก่น้องดาวสวัสดีจ้าทุกคนนะคะแล้วก็คุณลําดวนก็บอกว่ากอดจ้าคุณดาวสตานะคะแล้วคุณอูบอกว่าสวัสดีค่ะคุณดาวสวัสดีครูวินะคะแล้วก็อะไรก็ได้บายประจุสวัสดีน้องจิตยายนางค่ะนะคะแล้วก็หญิงน้ําบอกกอดกอดทุกคนนะคะฟาร์มน้บ้าบอกสวัสดีหญิงน้ำนะน้องหญิงขอตัวก่อนนะคะมีความสุขเฮงเังขอบขอบคุณคุณสมคิดมากๆเลยนะคะที่แวะมาเป็นกําลังใจมาตั้งแต่แรกๆเลยขอบคุณที่มาใอยเดินทางปลอดภัยนะคะคุณสมคิดรถตู้สิ่งนะคะแล้วก็คุณเเคดาก็ ทักทายกับคุณอู๋ดีๆของเรานะคะแล้วก็คุณจันรพิษบอกสวัสดีคุณสวัยนะคะแล้วก็คุณสวัยก็ทักทายครับนี่ก็บอกว่าสวัสดีครับตอบกลับกับครูวิของเรานะคะแล้วก็จิตตานะคะบอกพูดน้อยๆแต่ก็รักทุกคนใช่ใช่คนไหนเท่เานะคะยินดีต้อนรับคุณอินนะคะแล้วก็พระอาจารย์อนุรัต์ก็บอกจเจริญพรยมจอยเขยไทยสไปออสเตรียนะคะแล้วน้องจอยบอกสาวผัไก่มาสิบดวงขอให้ได้กลับคืนไปล้านเท่านะคะประจุข,ขานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะป้าจุ๊กนะคะเนี่ยต้องเอาเครื่องสตูดิโอของเรานะคะชะวิสามีสกับอกขอ,อกอดเยนางด้วยกอดกันได้นะคะทุกคนนะอนุญาตให้กอดน,นะคะคุณสมคิดมือจับมือไว้แล้วไปด้วยกันนะคะทุกคนนะแล้วก็การร้องเพลงนี้ก็คือคนร้องเองค่ะคุณคุณอู๋บอกไหวสวัสดีทุกท่านค่ะคุณเยจ๋าบอกคุณพ่อสไยสวัสดีจ้าคุณสไ็บอกสวัสดีครับพิดาไทยนะคะอะ